สวัสดีครับ Sticker Install and Paint นะฮะ วันนี้จะเป็น Avante Mark สาม Nero Advanced Pack นะ ครับ ซึ่ง โอเค body แบบนี้ส่วนใหญ่ไม่มีแปะสติกเกอร์ เอ้ยไม่มีทำสีนะจะแปะสติกเกอร์อย่างเดียวนะฮะ หน้าท้ายนี่เลยเห็นปะแปะสติกเกอร์อย่างเดียว ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็อ่าเราจะทำการขัดตัวเกจให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ มีรอยขาวๆอยู่เห็นปะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแปะสติกเกอร์กัน โอเคครับ เราก็ได้ทำการตะไบนะฮะ พร้อมกับพ่นสี สีที่ผมใช้จะเป็นสีดำใสนะฮะ เป็นสเปรย์ดำใสที่เคยพ่นกับตัวเลสเปียมาก่อนนะ ที่ทำสี body พร้อมแปะสติกเกอร์ตามหน้ากล่องนะฮะ อันนี้ก็เอามาใช้ต่อได้นะฮะ ค่อนข้างจะเนียนเลยทีเดียว โอเคครับ ขออนุญาตเปิดคู่มือนะครับ เพื่อจะได้แบบว่ารวดเร็วนะฮะ แปะสติกเกอร์เนาะ อ่ะ ดูสิว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ โอเค สติกเกอร์ค่อนข้างน้อยนะ ไปจนถึงน้อยมากเลยนะครับ อ่า เริ่มแรกนะฮะ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งแปะตรงไหน เบอร์หนึ่งจะแปะด้านหน้าตรงนี้เลยนะฮะเลย โอเค ต่อมาเบอร์สองจะเป็นปีกนะครับ ส่วนปีก ส่วนปีกแปะตรงไหน ส่วนปีกจะแปะ ก็แปะที่ปีกนั่นแหละ ระวังเลยขอบแล้วก็ระวังเอียงนะ เหมือนจะเอียงไหม เหมือนจะเอียงหน่อยๆ โอเค แต่แปะเลยก็ได้นะ มันก็เอียงแบบ มันเอียงแบบไม่ได้น่าเกลียดอะเนี่ย นิดนึง เหลื่อมนิดหน่อย เนาะ โอเค ขี้เกียจดึงดึงเดี๋ยวยับ โอเคครับ อันนี้แปะไว้ได้เลยนะในตัวปีกอะกดไปได้เลย แต่ถ้าใครอยากจะดึงออกมารอบสองก็ ทาจระบีตรงส่วนดึงตรงเนี้ยนะแล้วมันก็จะไอ้นี่ได้แต่ผมคิดว่าจะไม่ดึงออกนะครับ โอเคต่อมานะฮะจะเป็นส่วนของคำว่า Advanced Pad นะฮะซึ่งอยู่ในเบอร์เจ็ด แล้วมันติดตรงไหนล่ะมันก็จะติดส่วนตรงนี้เลยนะ ตรงไหมไม่ตรงอ่ะเลื่อนขึ้นมาหน่อยอ่ะ นี่นะ โอเคต่อมาก็เป็น Advanced Pad อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเบอร์ที่หก นะฮะ แปะตรงไหนก็แปะ ตรงนี้ ดันขึ้นไปแบบนี้ นะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ ต่อมา ตัว กระจกนะครับ กระจกอยู่ที่เบอร์ห้านะครับ แปะหัวมุมเลยก็ได้นะ ส่วนคำถามที่อยากรู้คือตรงนี้ติดได้เลยไหมพี่ส่วนกระจก ไอ้ส่วนไอ้ตัวอะไรนะตัวยื่นยื่นเล็กๆเนี่ยก็ติดได้นะครับ มันจะติดก่อนติดหลังก็ได้ไม่มีส่วนที่จะโดนตัวกระจกนะฮะ แทบไม่โดนนะ โอเคต่อมาจะเป็นเบอร์สี่ เบอร์สี่แปะยังไงเบอร์สี่ก็จะแปะส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ พยายามให้ขอบเงินมันเชื่อมกับตัว สีขอบตรงนี้ด้วยมันจะได้ ดูเนียนๆกันไปนะฮะ แล้วก็ โอเค เรียบร้อย กระจกอีกด้านก็ไม่ต้องบอกนะว่าเบอร์อะไรเพราะเหลืออันสุดท้ายพอดี โอเคครับ เสร็จแล้วนะฮะส่วนใครอยากดูคลิปการประกอบตัวโครง MS ก็สามารถดูได้คลิปแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โดย step ของ อันนี้ก็จะมีแปะสติกเกอร์แยกไว้คลิปหนึ่งแปะตัวรถแยกไว้คลิปหนึ่งแล้วก็แปะของแต่งแยกไว้คลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาถ่ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ อยากได้รถทามิย่าซื้อจากไหนซื้อได้จากร้านไวรัส mini โฟวิลนะฮะมีลิงก์เพจใต้คลิปตรงช่องคำอธิบาย หรือว่าจะแปะปักตะกร้านะครับ แล้วก็ เร็วๆนี้ทางเพจ ช่อง White Cat ก็จะเอาของมาขายเหมือนกันนะฮะที่เป็นพวกอะไรรถทามิย่าก็ติดตามกันเอานะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ